หอยกินหลายแท้
โอ้มันขับพวกรีบมาเมื่ออื่นกู7:50เนาะกูก็ <laughs> ลูกยา
ฮะคือกินข้าวหลายแท้
มารีบเม็ดมวนเนาะกูก็บ่
มาครับพี่น้องครับ
เอี่ยนครับ
ผู้ใดเฮ็ด
หนู
ซื้อเขา
เดี๋ยวอ้วน
อ้วนเรามาจากบ้านเชียนเบิ้ลเป็นคนผัด
หนูเนี่ยเห็นนะ
ทั้งต้ม
ต้มบกเป็ด
ทั้งผัด
โอ้
ผัด
สามโลกเนี่ยนะ ลองกินเบิ้งบ่เชื่อ โรคตับโรคไต
แซ่บบ่ล่ะพี่เข้มบ่ บ่เข้มคือ
จะมาหาว่า เค็มแล้วก็ จืดแล้วไปเติมน้ำปลา รสชาติ
มันเข้มมันเข้มอยู่แล้ว
น้ำราด
รสดิบๆเลยอันเนี้ย ปรุงแบบไม่ต้องชิมแล้วก็ออกมาเลย
ต้มเป็ด
เป็ดซื้อเผาอยู่เรื่องยา
หลานปิดก่อน
มาครับพี่น้องครับกินข้าวฮ่วมพา
โต ต้มเป็ด
ฮะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ
จันไผส่งงานอยู่ไสอะ มาตั้งแต่ตี 3อะ มาตั้งแต่ตี 3อะเมื่อคืนน่ะ
ไปถึงงาน เป็นนั่นน่ะ
คือได้งานผู้เดียวเลยวะ
ช่างเบียนนั่นเนี่ย ให้เรียนงานเนาะ
2 วัน ถ้าแบนกูแบบนี้กูก็พิมพ์แล้ว <laughs> ประชดเลยแหละ
เอาแค่ทอดรถเลย
เดี๋ยวกินข้าวไปสั่งผักมันจะเฮ็ดอีกเลย
เป็นอย่างนี้
ก็ไปเมคใส่ไอ้มะกอกดิ
แม่งว่า
รถไม่ว่าง
ไอ้เรื่องนี้เด้ไอ้เรื่องว่าอบรมอ่ะผ่านการอบรมอ่ะ
เขาไปอบรมน้ำประชุมน้ำพี่อะไรแล้วก็เชื่อพี่เบิ่งเดี๋ยว
ขออีติ๊กเอาชื่อเขา
ตัวใหญ่ดีเลยมา
เขา ไอ้ซื้อเขาเขาก็ยังมีเลยนะซื้อที่ให้ผ่องยังมีอยู่
นี่แต่มันเกิน3 เดือนมันก็ได้โอเค เอาน้ำมากินนะเผ็ด เผ็ด เนี่ยลุงเพชรเนี่ย
โอ้โหแซ่บแซ่บบ่แซ่บเขาจังเบิดหมอ
พี่น้ำครับ
จันเคกินหลายกว่าหมู่
เดี๋ยว
เขาหรือว่าไม่เขาวะ นี่มาตาครับประทุมสองคันปล่อยแล้ว ครับเด็กวะ
มันพากัน กินเอียน ก็บอกยังไงอะ
โอ้ไปเอามาแต่ใส่
ปลาไหล
โอ้ไทย
โอ้
ปลาไหล โอ้ผัดเผ็ดบ่กับต้ม
โอ้เผ็ด
เออ
น้ำกินนะ
มีแต่แนวเผ็ด
สองเมนูบ่
ปาด
ๆมีแต่แนวเผ็ด
ลุงเผ็ดลุงเผ็ดเห็นไหม
โอ้น้ำมีละอองไม่กินหรอก นี่ดูมันมีละอองน่ะ นั่นน่ะ
ฟองบ่
เห็นไหม
น้ำเย็น เออไม่ใช่ฟอง
ฮะ
ไม่ได้
โอ้มีละอองน่ะ
ได้แล้ว
เอาที่โอก็สร้างมาอยู่ข้างล่างค่ะ
ได้แล้ว
หายแล้ว
หายแล้วเหรอ
ๆนี่ โอ้ขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตัวเดียว สี่ตัว
ทั้งผัดทั้งต้ม นี่
ผัดเผ็ด บ่แม่นขี้เหล้ามาเฮ็ดกับแกล้มคือ
ต้มก็เผ็ดผัดก็เผ็ด
โอ้นี่แหละตัวพ่อกินเรา
เอาบ่จักแล้วบ่เห็นกินนำเขาจักเทื่อ
กินเหล้าขาวนะ
นี่แหละ
เขาว่าขี้เหล้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บ แม่นดอกไปฝน
หน้าเมีย พักใจเขาพักใจกันบกินเนาะ ต้องรอหลานเขยไป พัดคุณนะยังค่อยกิน
โน่
พักใจกินแน่พักใจกินแน่
วางไว้เดี๋ยวค่อยเอาเข่าไปกินไป
คนอื่นเฮ็ดบ่แซ่บติ
ตัวสำนิโปเนาะยำทั้งกระดูกเนาะ
บ่ต้องเอาแต่
ต้มเปื่อย
ยำกระดูกต้องแพ้แล้วก็เอาสากกระเบือตีสันหลังมันเป็น
ๆเออ โอ้ให้มันเนียนมา
มันกินมันเป็นอันนี้ด้วย
เอาสากกระเบือตี
มันต้องมันใส่ปลาดุก เคยเห็นหนองมันพัดมันเฮ็ดเป็นตอนกลมๆกลมๆไหม
ทุบหลังมัน กระดูกมันจะอ่อนหน่อย
เฮ็ดเป็นแบบ กลมๆไหม ตอนเป็นวงๆเคยชิมน้ำมันแต่เดียว เศร้ากินเลย
เป็นหยัง
<laughs> บ่ฮู้มันเป็นเรียนๆจังได๋บุ
ปลาไหลนานี่
แห้งต้มเป็ดแห้งแต่อันนี้นะ ต้ม
หน้าร้อนมัน
ต้มน้ำปลาแดกวะต้มเป็ดต้มซื่อๆนะต้ม
ต้มเป็ดว่าเป็นโตเนาะ
เออเปื่อยทั้งกระดูกเปื่อย
ปลาไหล หลังจากเมษาไปแล้วเนี่ยไม่ต้องเอาขี่ออกเลย
จำศีลบ่
แมนห้ามเอาขี่ออกเด็ดขาด ถ้าเอาขี่ออก
จำศีล
ขาว มันที่ขาวแต่ถ้าปลาไหล มาจนถึงมีนาเนี่ยต้องเอาขี่ออกเพราะว่า
มันสวยหากินเนี่ย
ไปกินหยังมา
มันหากินได้อยู่
ปลาไหลมันกินอิหยัง
เบิดนั่นแหล้ว
กินทุกอย่างอ่ะ กินฮอดซบมันเลย
กี่ตอกกี่ต้ม
มันแดดลูกมันแดด ตรงนี้
แต่ถ้าเรา เฮ็ด
ยับออกจากลุงลุงทำงาน
มันก็เป็นอย่างนั้นใส่ผ้าผ้าจุมันมันถอดดอกอยู่มันเท่าขับมันถอดดอก
เดือนเมษาเนี่ย เราไปใส่รถมันถี น้องไปใส่ยูซูดิ
<laughs>
คนนี้แหละที่จะให้พี่ไปน่ะ จะไปซื้อมาใส่คันนี้
เรื่องไหนพี่
คันนั้นมันทะเบียนนี่อย่างวะเก็บ นี่อย่างวะ
งานทอพี่น้องครับ
75
หนึ่งคัน
คันที่ออกมาก่อน คันที่มันไปเรียนพรีเมียมคันเจ็ด
โอ้ ลั่นเนี่ยเลยนะ ฮะ จอแล้ว
ไปจังไดเนาะ ในเมื่อเองไปเองก็ต้องมีของติดไม้ติดมือเนาะ กูไปกูไม่ได้ของติด
แท่งหมอพัก
วัดเดี๋ยวแม่
ไม้ติดมือกูจะไปเพื่ออะไร
นั่งให้มันหายร้อน โอ้ยเก้าอี้คือหอนดักแท้
ไข่ลุงกินเขาว
อ๋อ
ลุงกินข้าวแซ่บ
มึงคือว่าอะไรเหมือนน่ะ เอาสี่แก้วไหม
เดี๋ยวอันนี้ของอีกสองก้อน
นี่เก่งนี่เก่งใจเลยจันเคเก่งใจเลยนี่
กินแล้วอันนี้กินสองก้อนมันเนาะ
<laughs> นี่เก่งใจเลยนี่
กินไรก็งงว่าอู้
กินให้เบิร์ดใจ
หมอเนี่ย
เก่งใจนะ
ดีเลย
เต็มเลยบ่
ถ้าหุงเกินหัวแก้วปุ๊บ เวลาหุงปุ๊บมันจะหุงขึ้นมาเลย
โอ้ มันบ่ล่นเหรอ
เออบ่เหมือนหม้อเองนะ
อืม
หม้อเองมันจะ ถ้ามาปิดปากมันจะดิบมันวะ
แน่น เออมันสิกด
อืม
แต่อันนี้มันจะพูนขึ้นมาเลย
ฟูขึ้น
พูนได้
คือ
นี่จันเคเก่งใจแล้ว
ลืมหุงเข่า ลืมกดเข่าปั๊บเนี่ยมันหุงมันเองเลยเด้อ
เอาบ่
แม่น
ก็ดีแท้เขายี่ห้ออีหยัง
หม้อไอ้นั่นแหมหม้อ
จันเค
อหย่างวะหม้อไฟฟ้า
เอ้
ที่ว่าเป็น automatic ไหม
ย
เวลาเองลืมกดหุงน่ะมันนี่หุงมันเองเลย
อืมอัตโนมัติ
งานทอไปน้องครับงานสร้าง คือเก่า
งานไม่มีแต่มีงาน
ก็ดังใครไม่ได้ยกคอ
แนวใด เอ้า อ้วนมาเมื่อไหร่
เร็วอ้วนมาแต่ไหนอ้วนน่ะ
ฉันไปมาแต่ตีสามอ่ะ
ว้ายหมดแล้ว ไหนน้ำกินมาทีนี้เอา
เอามาเป็นอยู่ในนี่บ่
นั่งอยู่ในกระติกอยู่
ในถังนี่บ่มี
มันไปเปิดมันที่มาหาที่นั่นอ่ะ
มึงก็คือไม่บอก
แล้วเหลือไว้ให้อ้วนพอดี
ไม่ให้นั่นไม่ให้ถัง
บอกมึงคือไม่บอกอัพไปเอ็ก600อ่ะน่ะ ยัดท่อน่ะ
เออคือว่าจัดในแบบนั้นนะ
อีกขั้นเฮ็ดเดี๋ยวมันที่ดีเดี๋ยวมันจะได้เฮ็ดอีก
บ่เฮ็ด
ฮะ
แค่ไปก็พอแล้ว
ท่อมึงก็อัพไป600-700อ่ะน่ะมึงคือบ่อัพราคาน่ะ
พวกเราก็สามท่อนว่าเพื่อนอยู่ที่ครับ
อีกขั้นเฮ็ดเดี๋ยวไปต่ออีกไปหาซื้อแป๊บนี้มาจอยง่ายอีกเฮ็ด
เออก็คำว่าแพงแต่ว่าทำนี่แหละถ้ากูนะแพง
เฮ็ดหอดข้อเฮ็ดหอดข้อไปแห้ง
ไม่ต้องทำ ไอ้หลี
ถอดออกมา
คำว่าแพงแต่ว่าทำนี่นะกูก็ไม่เข้าใจ
เขาว่ามันเสียงดัง
กันถ้าแพงถ้าบอกว่าแพงเออแพงไม่ทำแค่นั้นพอจบ
เขาว่ามันเสียงดังเขาว่ามันเสียงดัง เขาว่ามันเสียงดัง
ทำไงได้แหละแฟนจะทำแล้วเลยของอยู่ในรถแล้ว
หลวงพ่ออีกง่ายอีกท่าน
แพงแต่ว่าทำอัพราคาไป700เนี่ยเอาไหม
ว่าไงครับ
พ่อน่ะ
นี่ไง นี่เอาครับพี่น้องครับครับ
ยัดใส่แต่ว่าไม่ทำให้มันดังก็ได้ตัวถูกป่ะ
แนวตอดมานี่พี่น้องครับ ต้มเอี่ยน ผัดเอี่ยนนะครับผม นี่ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์เราเด้อพี่น้องครับ
ไม่กินแล้ว กูโทรหาเป็น 10 10
โอ้ สาย ว่าที่ตัดหัวเขามาอยู่
จวดคือเก่าพี่น้องครับ
เนี่ย ตรงนี้มันจอดเจ๊จ๋า